เอาละครับผู้ชมคลิปนี้พามาชมรถเข้าใหม่ครับเป็นตัว Yaris Hatchback 5 ประตูรุ่น 1.2 Smart โฉม New นะฮะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี 2023 ครับกับเลขไมล์เพียง 49,000 โลผู้ชม ราคาค่าตัวนะครับเสนอขายเพียง 489,000 บาท ได้เป็นสีแดงจี๊ดๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ชอบสีนี้นะฮะแนะนำว่าให้รีบติดต่อสอบถามได้เลยนะครับคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนั่นเองนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมนะครับรายละเอียดภายในภายนอกเพิ่มเติมนะครับใครสนใจครับคันนี้ผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นผู้ชม สนใจครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับ Yaris Hatchback 5 ประตูโฉม New นะครับด้านหน้ากระจังหน้าโฉม Hammerhead นั่นเองนะครับหรือว่าฉลามหัวค้อนนั่นเองนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับคันนี้ได้เป็นรุ่น 1.2 Smart นะครับปี 2023 เลขไมล์ของเขาแค่ 49,000 โล มือเดียวประวัติศูนย์แน่นๆเลยนะครับได้เป็นสีแดงนะฮะสีออกแบบจี๊ดจ๊าดนะครับโดนใจวัยรุ่นหลายๆท่านเลยนะครับและคันนี้ครับฟรีดาวน์นะฮะจัดยอดได้เต็มครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นผู้ชมนะรายได้ 16,000 บาท 17,000 บาทนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมรายละเอียดทั้งภายนอกภายในตะเข็บเมดัสโครงสร้างทุกซอกทุกมุมนะครับเหมือนคุณผู้ชมนะครับเข้ามาดูรถที่บริษัทธออโต้ด้วยตัวเองเลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดครับก็ซื้อรถกับเราได้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ธนาคารนะเข้าไปวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับออกรถง่ายๆนะฮะบางคนมีบัตรเครดิตนะครับหรือว่ามีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนดีผ่อนตรงนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะสามารถออกรถได้เลยนะครับง่ายๆสะดวกสบายนะครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับฟังก์ชันรุ่นรองท็อปนะครับ 1.2 Smart นะฮะคันนี้ไฟหน้าได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วใสๆสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะโคมไฟหน้านะครับโฉบเฉี่ยวนะครับทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับดีไซน์ใหม่โฉมใหม่นะฮะนี่นะครับแล้วก็กันชนด้านหน้าสีดำนะตัดสลับกับสีแดงแบบนี้โอ้โหเรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดทรงสปอร์ตเลยนะครับป้ายทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะครับไม่ได้ป้ายทะเบียนนี้นะครับ สีผิวพรรณบอดี้เดิมโรงงานครับเก็บงานนะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานพร้อมขายเลยสภาพเหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับเหลี่ยมสันคมสวยๆไม่มีรอยบุบรอยยุบนะฮะรอยคราบสะเก็ดหงสะเก็ดหินไม่มี นะครับนี่ใหม่กริปเลยใหม่แค่ 49,000 โลผู้ชมนะครับเฉลี่ยการใช้งานต่อปีประมาณ 20,000 โลนะประมาณ 20,000 โลพี่ดูนะ นี่นะครับ ผิวพรรณ body ไม่มีรอยขูดขีดนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยยักลักยิ้มนะครับแล้วก็บริเวณซุ้มของล้อครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีฮะนี่นะครับตัวล้อได้เป็นล้อแม็กนะ เดิมแท้ของโตโยต้านะครับปัดเงา two-tone แบบนี้ขอบ 15นะครับขอบ 15 นะคุณผู้ชมรัดมาพร้อมยางดันลอปนะครับยางดันลอปเดี๋ยวผมดูปียางให้นี่ยางปี 2024 นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเองนะดอกยางลึกๆแบบนี้เลยนะครับช่วงลงช่วงล่างนะฮะเราดูแลทำความสะอาดให้ครบจบนะครับโช้คอัพของเดิมโรงงานไม่มีเปลี่ยนมาช่วงล่างเราก็ทำความสะอาดออกให้ครบจบนะครับกระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้าสีดำตัดสดกับสีตัวรถแบบนี้คุณผู้ชมนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะฮะกระจกนะครับ part เดิมโตโยต้าทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับด้านหน้า 60 ด้านข้างรู้สึกจะ 80 นะครับติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้กุญแจรีโมทนะชมปุ่ม push start มีมาครบๆแบบนี้เลย นะฮะ ด้านท้ายครับได้เป็นโคมไฟ LED นะฮะโฉบเฉี่ยวนะครับเหมือนตัวโฉมก่อนนั่นเองนะด้านท้ายนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนกระจังหน้ามานะดีไซน์ของเขา นะครับโคมไฟด้านหน้าด้านหลังของเดิมโรงงานนะครับดูได้นะครับแล้วก็กระจกด้านหลัง part เดิมโตโยต้าไล่ฝ้ามาจะชัดแบบนี้นะครับคันนี้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะกล้องหลังกล้องถอยมีมาครบๆแบบนี้จากโรงงานนะครับมีกล้องขณะถอยจอดให้ด้วยนะนี่กล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายนะครับฝาประตูนะก็ไม่มีชนมาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับไม่มีเปลี่ยนมาเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin พร้อมไฟเบรกตัวที่ 3 อยู่ตรงกลางนะครับโลโก้ยาริสอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับนี่ครับตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะครับข้อดีก็คือทรงสปอร์ตคล่องแคล่วนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวสูงนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับสามารถพับเบาะได้ผู้ชมนะครับเบาะเนี่ยแถว2พับได้นะเก็บของได้อีกนะครับใครที่แบบว่า จะพลิกแพลงนะครับในการใช้งานนะจะขนของบ้างบางทีนะหรือว่าขนคนก็ตอบโจทย์สำหรับการใช้งาน นะครับนี่นะไฟท้ายนะครับของเดิมไทยโคอิโตะเลยนะครับไม่มีเปลี่ยนมานะครับน็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีแงะคุณผู้ชมนะครับรางน้ำฝนยังเห็นเม็ดอาร์คอยู่เลยนี่โช้คค้ำฝาท้ายก็ไม่มีแกะน็อตนะครับไม่มีแกะน็อตนะ นี่นะครับไฟท้ายเดิมไทยโคอิโตะนะครับ สีนี่บางมากผู้ชมไม่มีพ่นสีทับมาแน่นอนนะครับปี 2023 รถยังปีใหม่อยู่เลยนะครับรถยังปีใหม่อยู่เลยพี่ได้ดีไซน์ใหม่โฉมใหม่ไปใช้งานนะครับผ่อนแค่เดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทผู้ชมนะครับประมาณ 8,400 8,500 ประมาณนี้นะครับได้เป็นสีแดงจี๊ดจ๊าดสวยๆแบบนี้เลยนะครับออกห้างป้ายแดงก็ประมาณ 6-7 แสนนะมาที่บริษัทธออโต้เอาไปราคา 489 พอนะครับ489 พอพี่ดูนะด้านหลังนะครับ เบาะเนี่ยไม่มีช้ำไม่มีขาดนะครับ ไม่มีอย่างเดียวคือพลาสติกตอนออกห้างนั่นเองนะครับที่เหลือเนี่ยสภาพเหมือนป้ายแดงเลยคุณผู้ชมนะครับ legroom ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะครับและด้านหลังเนี่ยเขายังมีรูเสียบType C ให้ด้วยนะครับปกติจะเห็นเป็น USB นะครับตัวนี้มีรูเสียบ Type C มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็โครงสร้างนี่ฝั่งนี้นะครับนี่ โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยรอยครีบระบบโรงงานนะครับยังอยู่แบบนี้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถนะไม่มีจิ้มฝั่งนี้มาแน่นอนนะครับผมพาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับประกอบการตัดสินใจเหมือนพี่ๆเนี่ยเข้ามาดูรถตัวจริงด้วยตัวเองนะครับซื้อขายแบบตรงไปตรงมานะครับรถเนี่ยมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้นะครับของเราเป็นจดในนามบริษัทนะครับมีรถในสต็อกกว่า200คันชมนะครับไม่มีเอารถที่ดัดแปลงมาขายแน่นอนนะครับนี่พี่ดูน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับยิ่งสีแดงเนี่ยเวลาเราแบบมีร่องรอยประแจแกะขันไขขยับเนี่ยมันเห็นง่ายอยู่แล้วนะครับมันเห็นง่ายอยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับทั้งบนและล่างนะไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับน็อตเสาเอน็อตที่ประตูไม่มีแกะมานะครับ นี่นะประตูไม่มีจิ้มมาไม่มีเปลี่ยนมาคุณผู้ชมนะครับนะดูรถมือสองนะครับต้องดูโครงสร้างเป็นอันดับแรกนะครับคันนี้ได้เป็นรุ่น 1.2 Smart ปี 23 ปีใหม่ๆเลยเลขไมล์น้อยมากผู้ชม นะครับเอาไว้ใช้การต่อได้อีกยาวนะ10 ปี 15 ปีนะครับสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับบางคนเนี่ยชอบสีแดงนะสีออกจี๊ดๆหน่อยนะครับนี่ เม็ดอาร์คนะฮะเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม นะครับไม่มีกลับสีกรอไม้มาแน่นอนนะครับ นี่ น็อตเสาบีนะครับฝั่งซ้ายไม่มีแกะไม่มีแงะทั้งบนและล่างนะครับเพลทครับเพลทเดิมนะครับรถคันนี้ผลิตเดือน April หรือว่าเดือนเมษายนนั่นเองนะครับปี 2023 นะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถก็ตรงเล่มแน่นอนนะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับภายในเนี่ย พี่ดูนะใหม่กิฟนะครับเบาะเนี่ยใหม่กิฟ นะครับใช้งานน้อยมากเป็นรถมือเดียวเอกสารนะครับชัดเจนนะฮะไม่มีดัดแปลงรถมาแน่นอนคันนี้เราขายแบบเดิมๆนะครับรถทุกคันที่บริษัทธอร์ออโต้คัดเข้ามาขายเนี่ยมีแต่รถเกรด A แน่นอน5ดาวนะครับถ้าเกิดว่าไม่5ดาวเราไม่นำเข้ามาขายแน่นอนผู้ชม นะครับมาดูรายละเอียดภายในด้านหน้ากันบ้างนะครับ เบาะฝั่งคนนั่งกับฝั่งคนขับนะครับเบาะไม่มีช้ำไม่มีขาดผู้ชมนะครับได้เป็นเบาะหนังสภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้นะฮะปุ่ม push start อยู่ด้านขวามือนะครับแล้วก็ shortcut ด้านขวาจะเป็น traction control การลื่นการถลายนะฮะมีปุ่ม auto start stop ประหยัดพลังงานนะครับแผงควบคุมกระจกนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับครับแล้วก็มีระบบ central lock ให้ด้วยนะตัวล็อกกระจกมีครบกระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้านั่นเองลำโพง surround รอบคันด้านข้างก็สามารถวางแก้ววางของได้อีกเล็กน้อยนะครับตอนนี้ผมสตาร์ทรถไว้ให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะครับนี่นะฮะเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตแบบนี้คุมโทนมาเป็นจอสีขาวนะครับจอสีขาวแล้วก็เลขไมล์นี่นะครับไมล์แท้นะผู้ชม 49,762 กิโลเมตรนะครับ นะถือว่าไมล์ใช้งานน้อยมากนะครับแล้วก็จอเนี่ยจอกลางนะครับก็เป็นจอระบบเครื่องเสียงทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อ Android Auto ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ต่อบลูทูธได้นะผู้ชมนะครับ นี่โอ้โหสั่งการด้วยเสียงได้อีกต่างหากนะครับสั่งการด้วยเสียงได้อีกต่างหากนะครับแล้วก็ เกียร์ R นะครับเข้าเกียร์ R ก็สามารถ มองกล้องขณะถอยจอดได้ด้วยนะเวลาเราถอยจอดเข้าซองในสถานที่ต่างๆนะครับมีเส้นกะระยะให้ครบเลยใช้งานง่ายคุณผู้ชมแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลระบบออโต้นะครับนี่ นะก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับถึง2ใบพร้อมเกียร์ออโต้ซูเปอร์ CVT นะครับนี่ ได้เป็นขั้นบันไดแบบนี้เลยนะครับ และเบรกมือนะครับตรงกลางเดินด้านมาสีแดงแบบนี้นะทรงสปอร์ตนะครับ นี่ที่พักแขนพักศอกก็ เก็บของได้นะครับมีรูเสียบ USB ให้ด้านในนะครับเอาไว้ชาร์จแบตนั่นเองนะครับ นี่ไฟเปิดปิดอ่านหนังสือใช้งานได้ปกตินะครับข้อดีของ Toyota Yaris นะครับรุ่นใหม่ๆตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นไปเนี่ยเขาจะให้ Airbag ถึง 7 ใบระบบความปลอดภัยสูงมากนะครับเหมาะที่จะเป็นรถคันแรกของใครหลายๆท่านนะครับใครจะซื้อรถให้ลูกสาวลูกชายเอาไว้ขับขี่ไปทำงานขับขี่ไปเรียนนะครับ Yaris ตอบโจทย์มากและที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยนะครับขับขี่ในเมืองขับขี่ทางไกลก็ได้นะครับนี่นะเก็บของได้เก็บเอกสารได้อันนี้นะครับเล่มคู่มือก็มีนะครับแต่ว่าเขาน่าจะเอาไปเก็บไปให้นะครับรายละเอียดตัวรถต่างๆนะครับก็ถือว่า ตรวจสอบได้นะครับน่าใช้งานเลยน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องคันนี้กันต่อนะฮะใครสนใจนะอย่าลืมนะครับรีบทักสอบถามเข้ามาได้สีแดงนะครับโฉมนิวเนี่ยมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีเป็นสีขาวนะสีขาวรู้สึกจะเป็นตัว X Herbal นะครับ X Herbal นะฮะชุดแต่งนะครับแล้วก็มีตัว Premium X ด้วยนะครับผมมีสีขาวอีก2คัน นะครับตัว X Herbal เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์โฉมก่อนโฉมนี้นั่นเองนะแต่ว่าตัว 1.2 Sport Premium X เนี่ยนะครับ ราคา ผมจำไม่ได้น่าจะ 400,000 กว่าบาทนี่แหละ นะครับผมมีนะปี 2022 นะครับใครสนใจอะไรไงก็ทักสอบถามได้แต่ว่าเรามาคันนี้กันต่อดีกว่านะครับ ห้องเครื่องครับสะอาดสะอ้านนะฮะทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะครับสปามาพร้อมใช้งานทั้งภายในและภายนอกมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้ามาตรวจรถให้นะฮะเป็นช่างจากภายนอกนะผมเต็นท์ผมไม่ได้ตรวจเองนะครับเป็นช่างมาตรฐานสากลนะครับเป็นช่างจากสถาบันกลางหน่วยงาน inspection ต่างๆเข้ามาตรวจรถให้นะครับครอบคลุมอะไหล่ทั้งคันนะครับและเครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องยนต์โตโยต้านะครับเทคโนโลยี VVTiE นะครับอัตราการเร่งแรงม้า 92 แรงม้าพร้อมความประหยัดน้ำมันที่ครบครันนะครับเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนไม่มียกมานะครับไม่มีแต่งมานะฮะนี่เดินเครื่องมานิ่งๆเงียบแบบนี้เบนซินนะครับเติม 9195 ได้ครบเลยนะครับของเหลวอยู่ตามระดับมาตรฐานเดี๋ยวช่างเขาเช็คให้ครบจบที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายภาษีพรบต่อให้ครบเลย นะครับ คานหน้าพี่ดูนะนี่นะครับ คานหน้าไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับรูกลมสวยนะน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะเลยพลาสติกคลุมคันหน้าอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับนี่น็อตไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับน็อตฝาหน้าไม่มีร่องรอยการแกะการแงะนะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวช่างเขาเช็คให้นะครับถ้าเกิดว่าเสื่อมสภาพเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็นี่คานฝั่งนี้นะครับก็ไม่มีพ่นสีทับนะไม่มีจิ้มมาที่ดูได้นะครับ นี่น็อตไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับน็อตฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับลอนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนแบบนี้เลยนะฮะนี่สติ๊กเกอร์รอยเหรียญบาทอยู่ครบรูลายกัดกลมสวยพร้อมสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังต่างๆนะครับเม็ดอาร์คนะฮะยังเรียงเป็นเม็ดสวยๆแบบนี้อยู่เลย นะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบมาพร้อมฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้นะฮะตาปั๊มโตโยต้า ของเดิมโรงงานนะครับคันนี้ดูให้แล้วเช็คให้แล้วเช็คกับพี่ๆไปพร้อมกันเดิมทั้งคันคุณผู้ชม นะครับ โตโยต้า 1.2 Smart นะครับ yaris นะแฮชแบ็ก5ประตูปี 2023 คันนี้กับราคาเพียง 489,000 บาทฟรีดาวน์ประมาณเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะครับใครสนใจนะครับรีบโทรปรึกษาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 088 899 4496 นะฮะหรือจะ add Line ID มาก็ได้ครับ TOPPRP92 ผมท็อปทอโต้ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านทุกเคสเลยนะครับการใช้งานดีมากผู้ชมยาริสนะครับประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ใช้งานได้ขับขี่ไปทำงานขับขี่ไปเที่ยวขับขี่ไปเรียนนะครับตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ